100นี่
ป๊าดคือได้หลายแท้ครับ
พ่อเลาว่าเลาสิก้อย
โอ้ยหอมครับหอมหอม จักหน่อยบักบวบอันนั้นจักหน่อยหนึ่งน้ำซุปก็สิหวาน
น้ำบักบวบ
ผักอีตู่แล้วครับพี่น้องไอ้
มัน
อืม ก้อยไข่มดแดงนี่ต้อง
ก้อยแต่ไข่ภาคไข่อันนี้มันก็แซ่บคือเดียวเด้อครับพี่น้อง
เอาใส่บักบวบ
เฮ็ดเป็นตาแซ่บแต่ยายมื้อเฮ็ดอุจุดีเถอะวะ นี่น้ำพออุจุนี่
ค่าใช้จ่ายวันละรถเงินดาวน์197,800 รับอีกแล้ว น้องมาลีลูก มาลีสวัสดีจ้าไหนมืออยู่ไหน
ไม่โตนี่ค่ะแม่ไปฟัน
มือน้องอยู่ไหนลูกโอ้แม่
กายอยู่อั่น ต้นบักกูดนะ
สวัสดีจ้า
ไปหาทางหลังบ้านเองไป
ลูกมือใดก็นอนมือใดก็นอนพี่น้องเอ้ยยามเพิ่นนอน <laughs> 4-5 โมงแลงยามเพิ่นนอนบัดทีนี้ 2-3 ทุ่มพี่น้อง เล่นสงครามกับแม่ <laughs> แต่
2-3 ทุ่มหนูจะตื่น
เป็นเด็กน้อยที่หมายถึง ณ ตอนนี้เพิ่นเลี้ยงง่ายอยู่ค่ะบ่ได้งอแงอิหยังเกินเหตุก็มีแค่ไห้หิวไห้เปลี่ยนแพมเพิร์ส
คันหิวเฮ็ดจั่งใดก่อครับชาย
<laughs> ไห้ไอแหมแม่จะเฮ็ดเป็น
โอ้ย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 
บ่อีแม่บ่เงินอี
หมาน้อย
ห้าวนมแม่จนว่าสิขาด
หยังแต่ว่า สิอยากขวบ บ่ได้
น้ำกระปิดละ
พอเอาไม้สาวมาสอยยังครับ
เราไปยกสายไฟอันซอยอันไอ้สร้างไฟเพิ่น
โอ้
สวัสดีครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวไอ้สร้างไฟเพิ่นละทาไปยกสายไฟจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มาไปนั่งตากแดดแต่ยาย
เอามันแดดอ่อนแล้ว
<laughs> วิตามินมาดิครับ
วิตามินคืออีหลาเด้
<laughs>
มื้อนี้ว่าสิแกงเห็ดเด้อพี่น้อง นี่เด้เห็ดขาว แล้วก็สิ ก้อยได้ตั้งแต่ไข่น้อย
ไข่มดแดง
แม่นลูก
จักบาทนี่ครับแม่ครับ
100นี่
ป๊าดคือได้หลายแท้ครับ
พ่อเลาว่าเลาสิก้อยมันบ่มีไข่ตรงเขาขายหมดก่อน
อ๋ออันนี้เป็นไข่ผากมันแม่นบ่ครับแม่ครับ
แม่น แม่ก็สิแกงเห็ดใส่อั่น
แกงเห็ดบดโอ้บักบวบ
แกงเห็ดขอนขาวใส่บักบวบ
อืม
ก็สิแซ่บอยู่ล่ะผู้ใดกินไข่มดแดง
เออไข่มดแดงกินบ่ได้ แต่อันนี้กินได้
รถเขาไปจอดพุ่นแม่แม่เดี๋ยวบ่เห็น
เห็ด
แถวไส
จอดข้างบ้าน
โอ้โอ้เออ
เห็ดนี่เราก็ต้องตัดออกสั้นๆจักหน่อยครับพี่น้อง
ๆแม่น
นี่แม่
มันบ่แซ่บเดะ
พี่สาว
เออหลานข้อยก็งามคือกันล่ะหลานจอม
นี่ครับ
<chuckles>
ตัดดอกประมาณนี้เลยเด้อครับพี่น้อง
ตัดออกหลายๆเลยพี่น้อง บ่ต้องไปเสียดายมันเดะ
เพราะว่ายามกินมันจั่งสิได้กินแบบจานโล่งครับผมแบบนุ่มๆครับ
แม่น
แม่คือได้ใส่เสื้องามนะครับ
มื้อนี้ใส่เสื้อผู้ไทยไปแต่งงานมาเด้อพี่น้องมื้อนี้
แต่งงานอยู่ทางใดครับแม่
เอาอั่น อยู่วังสามหมอ
อืม
อั่นหมู่เพิ่นเอาลูกไผ่ หมู่พ่อน้อยเสี่ยวพ่อน้อย
อืม ไปวังสามหมอมาใส่ชุดผู้ไทยครับผม
แม่นทางพู้นผู้ไทย
ได้บ่อ้ายซ้ำนี่
พ่อน้อยมาสาวอันสายไฟซอยคุณลุงครับ <laughs>
อัน เพิ่นฮ้องว่าสายไปเลยก็รู้อะดิสายไฟ
สายอัน IEC ครับพ่อครับ
IEC บ่
ครับพ่อครับ สาย IEC สายอลูมิเนียมครับ
อันใดก็อ้าย ได้มันบ่
ครับ
ให้ผมปล่อยเลยบ่
ฮะ
นี่แหละครับพี่น้องแนวกินแรงมื้อนี้ครับ พอดีอันมา
ไปกินไปแม่
แต่อุดรครับ
จะเรียกโตนแล้วแต่ว่า
ไป เยี่ยมเบิ่งน้องมีค่อยสบายสักโอ้เฮ้ยละลูก ก็เลยมาแวะตลาดบ้านห้วยเพิงครับพี่น้องอุ้ยนี่ล่ะ ก็เลยได้ไข่ภาคไข่คาดอกครับฝรั่งห้องไข่ภาคไทยห้องไข่คา นี่แหละครับ แต่ว่าเพิ่นใช้แป้งแง่ครับก็เลยเรามาล้างห่อนแป้งเอาจักหน่อยครับพี่น้อง
กินก๋วยเตี๋ยวยังกินอยู่อั่นร้าน เอ๊ะมาหม้องใดบ่มีก็แม่ก็กินก๋วยเตี๋ยวอยู่พ่อนี่แหละ เขากะเพราเขาว่าอุ้ยหมดถุงหนึ่ง จะไปเสียเงิน
ออกออกเนาะ มันจะได้เด้อ ไปเอา ถ้าว่า
โอ้ ตายมาขายเนื้อครับผม
เฮ็ดอิหยังอีกเนาะ
ยายฝากว่ามื้อแลงให้ตาน้อยโทรถามค่ะสวัสดีคร
เป็นหยังลูกคือรอก็พอ
ับบักลาสวัสดี FC แน่พุ่นนะ
ไปไหนผู้บ่าวเฮา
สวัสดีครับแน่พุ่นน่ะ
ครับครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ <laughs> ลูกไก่ใต้ครับผม
ไอ้ต้าเจ้าเขาไปปั่นเอาอยู่ในท้องบ่
ออกไปนอนแล้วบ่เถียงหน้างามนะ
<laughs> รุ่นนี้เขียนเอา
ยังครับ ยังบ่แล้ว
บ่เห็นในรูปคึกคักแท้สนุกเถียงหน้าเพิ่นแหม
เบิ่งแน่น่ะเบิ่งน้องมะลิแน่พุ่นน่ะ
ซ้ำเฮียนหลังหนึงมาโลด
ไปเฮ็ดไปเฮ็ดมาทำเพื่อนนึงมา
เห็นน้องมะลิบ่พุ่นน่ะ
ใต้สามัญชน
ผมน่ะ
มาขายเนื้อยำมะแรงครับวันนี้มีรอบ
ฟ้า เนื้อก็เป็นตะ
แม่น
แรงพร้อมโอ้ได้การ
กร่อยเสียบนะครับผม
ก็
สุดยอดเลย
ใครกว่าช่วงบางหันอยู่ช่วงบางหันมันกินข้าวบ่ได้
มีแต่เนื้องามๆได้พี่น้องเลย
จะนอนเลยไป
พี่น้องครับ อันนี้นะครับมันเป็นเนื้อของใต้สามัญชนครับ เพิ่นก็รับมาจากสีโนรักฟาร์มแล้วครับอันนี้
กันก็เป็นฝาแฝดก็พอ
เอามาเสื้อข้าวแรงครับ
มันเป็นอิหยังเขียวมันนั่น
ถ้าพี่น้องอยู่คงเขตตำบลเล่าใหญ่หรือเจนแลนหรือไข่นุ่นครับ
มันกิ่งก็ถอนเลยเดะ มันเปขึ้นมาข้างบน
อยู่เคอๆนี่แหละครับ
ขึ้นมาอีกได้จั่งใด
หรือบัวขาวก็ไปชงอยู่บ่ร้าน
ซ้อนไปเบิดแล้วครับว่าแต่เพิ่นสั่ง <laughs> ไปคือเก่า
ฮะ ห้าได้ผู้สั่งหลายเนาะ
บักหลาเครื่องบ่สัน
เพิ่นไปส่งเฮือใดครับพี่น้องเริ่มต้นก็แต่ 100 บาทขึ้นไปครับ
มันลงไป ไหนเบิ่ง
100 บาท160 บาท
อยู่นี่ไง
พูนบ่
320 บาท
เล่มมึงนี่แหละ
แม่นบ่โลละ
300ครับโลละ 300
โอ้เดี๋ยวลดแล้วบ่โอ้เอาโอเคสันสิบอกพี่น้องบอกผิดตัวนี้100แล้วก็ 150แล้วก็ 300ครับพี่น้องเพิ่นขาย
แม่นครับโลละ 300 บ่เถียงมัน มันยังงาม
หรือว่าคันเอาหลายโลกอะคุยเพิ่นอีกเทื่อนึงครับนี่ใต้สามัญชน
รถไปอีกครับ
มันไปขึ้นจังซั่นน่ะ
เนี่ย
จำไปไทยระเบิดระเบิดอะไร แม่ปางกำลังปอกกันหมากกันนี่ครับ
พวกบักบวบ
หมากบักบวบ
แกงใส่น้ำอุจุคงสิแซ่บอยู่ดอก
คันบ่ปอกนี่มันสิ
มันจะแยกแข็งมาลูกหน่วยใดมันอ่อนแม่ก็บ่ปอกเดะ ไปกินแซ่บคักบักบวบตาสมจิต
บักบวบป้อมเด้เนาะครับแม่ครับ
แม่นลูกอันเด้ปะล่อมปะแล่มอยู่
นี่ครับ
แกงเห็ดเราบัดทีนี้ พ่อน้อยบัดนั้นจั่ง อั่นเฮ็ดเจ้า
เด้อเดี๋ยวซอยหอมครับ
อีหล่าคือบ่มาเฮ็ดแนวกินวะ คุณลุงสิเก็บแล้วบ่ อันใด
เอาพริกแห้งบ่พริก ยามมาตำสิกรอบคั่ว
ใส่ปลาแดกหอมๆจากพ่อน้อยซอยเดิมครับพี่น้อง
คักปานหยังเด้อพี่น้องเปิดปุกออกมาเนี่ยโอ้ยนัว
สั่งจองได้เด้อครับผม โอ้ยหอมครับหอมหอม
ใส่สองจ่อง
หอมห่วยๆแม่บ่ได้ใส่เกลือเนาะครับ
เราบ่ทันได้ใส่น้ำปลาดอก บ่ลูก
อ๋อสเต็ปแม่ต้องใส่น้ำปลา
แม่น
อันนี้เด้อครับแม่น้ำปลาอยู่นี่ครับ
อันนี้แม่บ่ทันได้ใส่เพราะว่าแม่ใส่ปลาแดกหลายแล้ว
อ๋อ อ๋อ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  น้ำพีทีครับผม พ่อน้อยเป็นลูกค้าของอัน พีทีครับ
ทุกมื้อนี้เราเติมแต่นี้เดะ
เติมพีทีบ่ครับแม่ครับ
แม่น บ่ใส่หลายดอกจักหน่อยน้ำบักบวบก็สิออก รอมันฟดก่อน เดือดคักเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่บักบวบก่อนบัดนี้เติมบักบวบก่อนบัดนี้ หอมเดะหอมปลาแดก
เมนูนี้เฮ็ดคราวเดียวก็ได้กินแล้วเนาะครับ
แม่นลูก บ่ได้เฮ็ดยากดอก
หอมบ่พี่น้อง จักหน่อยบักบวบนั่นจักหน่อยหนึ่งน้ำซุปก็สิหวาน
แม่นน้ำบักบวบออก อันนี้รอก่อน
ผงชูรสกับอันนั้นบ่ครับโอ้บ่แม่นอันผักอีตู่ครับผม
แม่นผักอีตู่กับยอดมัน
ครับ
เจ้าบ่เปลี่ยนยากดอกหวะ
ใส่ผักอีตู่แล้วครับพี่น้อง
ใส่ผักอีตู่กับยอ่ดมันเลย
นี ผักอีตู่กับยอดผักบวบครับผม
มื้อนี้บ่ อั่นเน้นยอดมัน
โอ้สุกแล้วเนาะครับแม่ครับ
แม่น เสียหลายบ่แต่เพิ่นกิน
แก งมาโบบเสื้อเห็ดขาวครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ยจะเอ็ด
แกงเห็ดขาวใส่ผักบัวครับ
เป็นตาแซ่บทะยายมันเอ็ดอุจุดีแท้วะ นี่น้ำพออุจุนี่
พ่อมันผิดแม่
ฮะ
แกงเห็ดขาวใส่มะบวบ
แกงเห็ดใส่บักบวบ
โอ้แกงเห็ดขาวเสื้อมาโบบโอ้ย
แม่นบ่
เออ
ว่าเราเว้าซะนี่ล่ะมันเว้ามีถือเว้าผิดเสย
เจ้าก็ไปเอาทั้งหลังมาไปทั้ง
บัดนี้ละก้อยไข่มดส้มไข่มดแดงเลยครับพี่น้องบัดนี้ซอยผักซอยหอมไม่เรียบร้อยครับ ปรุงกันนะ แต่ว่าสูตรพ่อน้อยก้อยละมีเสื้อน้ำปลาเด้อพี่น้อง นี่สูตรรสครับโอ้ไข่มดส้มหลายเติบเอาสีหลายๆจักหน่อยเนาะ
ครับ
ซ้อนนึงครับพี่น้องซ้อนนี้
แต่ก่อนตำก็บ่รู้จักเนาะครับพ่อ
วัดซะเลย
ทรายบอกให้ตำเฮ็ดก้อยไข่มดแดงไหมครับ
ก็ทั่วไปเพิ่นก็เสิร์ฟอยู่แต่สำหรับพ่อเพิ่นมักแบบเสิร์ฟเกลือมันคือจะ
ตำว่าน ตำว่าน ไอ้สิซอยบักนาวมาใส่อะนะครับพ่อ <laughs> แต่ว่าตำทรายว่าโอ๊ยบ้านใดอั่นใส่บักนาวเดี๋ยวนี้
โอ้ก้อยเสิร์ฟมะนาว อัน นี่พ่อก็ไม่ได้ลองเบิ่งคือเดียวเด้อก้อยเสิร์ฟมะนาวนี่หรือมันจะแซ่บอยู่ก็ไม่จักเนาะว่าแล้วก็ได้เฮาก็ไม่ได้ลอง
พ่อก็ ทรายก็ว่ามดแดงมันมีความเปรี้ยวแล้วบ่ต้องใส่บักนาวก็ได้จั่งซี้แหมครับ
เดี๋ยวอันนั้นลูกสาวก็กินเผ็ดมีเห็นได้คักไปเลยเอาประมาณนี้ซะก่อน
ครับพ่อ
เกือบ บ่โอ้กินไม่ได้บ่ลูกเสื้อจังน้อยสนออุ้ย ลูกสาวว่ากินไม่ได้ดอกเพราะไข่มดส้มยังคาร่ำอยู่
มันเป็นของดิบเนาะครับเนาะ ครับ
ตืบจังน้อย
โอ้
พอเป็นพิธี
ช่วงนี้พ่อน้อยก็ลดการกินเผ็ดลงครับผม <laughs> แต่ว่าอาจจะ
ก็แล้วแต่จังหวะ
ยังเป็นฝืนๆจักหน่อยหนึ่งอยู่ครับ <laughs>
เกลือนะครับนี่เกลือครับโอ้ยเกลือลงไป
เกลือโรยครับ
จังหน่อยนึงก่อน แต่กันจะเฝ้าเสือลายครับเข้มและแก้มีได้เด้ตัวนี้นะ
ข้าวคั่วเนาะครับพ่อครับ
แม่น โอกะเอาพร้อมหอมเด้อครับก้อยไข่มดส้มไข่มดแดงเฮาอย่าไปเสือหลายมันจะฮัดๆแหย่ๆจังหน่อยเด้
มันสิแบบกรึ๊กๆๆโพด
แม่น
ยำไปมันสิบ่แบบคัก
อันนี้สัก
ขะลนครับผม
โอ้ยโอ้อันนี้ต้องเอาเสื้อพร้อมเดียวเลยเด้อเพราะมีได้ขลุ่นถึงเด้อครับพี่น้อง ก้อยไข่มดส้มไข่มดแดงแม่น
พอมันสิแตกเนาะ
เอาพอโทๆก็โอเคเลยแล้วนี่เฮาเดี๋ยวจังหน่อย นะให้ยืนเหงาจากบ้านกันเด้อ
งะออกจักหน่อยครับผม
นี่
อืม ก้อยไข่มดแดงนี่ต้องหอมแดงต้องลากๆจักหน่อยครับผม
ขลุ่นพอมันโทนี่แหละครับพี่น้อง
อืมเป็นตาแซ่บแท้ครับผม
นะโอ้หอมเฮละ
ถึงจะไข่ผากแต่ว่าก็เป็นตาแซ่บเด้อครับนี่ครับ
ต่อพึ่ง ก้อยแต่ไข่ภาคไข่อันนี้มันก็แซ่บคือเดียวเด้อครับพี่น้องมาละสิมแล้วเด้อบัดนี้
มาเลยครับพี่น้อง
มาครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับมากินก้อยไข่มดส้มไข่มดแดงนี่นะครับพี่น้อง
พ่อสิเอาเมนูพ่อก่อนหรือว่าเมนูอันแม่ก่อนครับ
เอาเพื่อพ่อเอานี่ก่อนนะ
ไข่มดแดงแรกของปี
ถึง ขอนสดจากซ้อนก่อนเด้อพี่น้อง
พี่น้อง
ไข่ผักไข่น้อยมันครับพี่น้อง
เป็นไดพอไข่แรกของปี
แซ่บแซ่บ
อ๋อมื้อนี้ทรายได้มากินข้าวเด้อครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ปางเป็นผู้เฝ้าร้านไว้ท่าครับผม
มื้อนี้แม่เลา เฟียหลานอยู่หั้นล่ะ
มาเด้อมาลีเอ้ยกินข้าวนำตาน้อย
แกงเห็ดนะจ๊ะ
หวานหอม เยี่ยม
บ่ได้กินแบบนี้โดนแล้ว
แซ่บบ่ลูก
กินแบบบ่ใส่บักพริกมาเป็นปี
โอ้โห เห็ดอ่อนๆนี่พี่น้องเอ้ยแกงเสิร์ฟมาโบบครับมื้อนี้
เห็ดอ่อนอีหลีค่ะ
แต่ว่ามาโบบมันยังฮ้อนอยู่ครับขอแต่เห็ดซะก่อน
บ่ปานใดเพออายร้อนมาแล้ว
แม่นบ่
อีหลี
อืม
จับน้ำมันก็ได้
สเต็ปจำ
สุดยอดพี่น้องมาเด้อครับ ได้ปังจังไรก็ดู
โอ้มื้อนี้เป็นสวนอาหารเนาะครับมื้อนี้มีเสียงดนมีเสียงกีตาร์คลอเบา
น้องจอมกำลังบรรเลง
ทรายเป็นคนมักกินข้าวเหนียวเหนียวจั่งซี้ค่ะ
ๆสวัสดีครับ
บอก
แม่น รู้สึกว่ามันกินแล้วมันแซ่บมันอ่อนมันนุ่ม
ตำมามักกินแบบข้าวเย็นๆแบบบ่ค่อยติดบ่ค่อย
พี่น้อง ข้าวใหม่ แต่ว่าอุ่น3รอบแล้วข้าวเย็นครับแต่ว่าแซ่บแซ่บ
แซ่บหอมนุ่ม
เอาคือได้อุ่นสามรอบครับพ่อเพราะว่า
มัน
แม่เลา
เรากินบ่หมด
มีค่อยได้อยู่กินได้ลูกได้ปางกะมาหลายเนี่ย
มาหลาย
กินอะไรมีมัดกับมา เขาก็อุ่นกินซะนี่ละเขาเนาะเสียดาย
เราบ่กินข้าวผัดซะ
อื้อฮือ
กินเผื่อคำใหญ่ๆลูก
เพิ่นนึ่งสุกแล้วมีมันถือๆได้อลูก พ่อถามแล้วมันนี่
ครับ
กิโลละ60 บาทข้าวเหนียวหนึ่งนี่
ป๊าดอีหลีบ่ครับ
แม่นอยู่อำเภอวังสามหมอฮะแหละร้านปิ้งไก่วิเชียรนะ
อืม
ไปซื้ออัน ปิ้งปลาไปเฮือน้องก็เลย ซื้อเข้าไปนำเพราะว่ามีเดียวที่เข้าไปนำลืมข้าว
อืม
ยานหาน้องมีได้กินข้าวซั่นดอก ขายจังไดน้อครับมันเห็นเราไปซื้อตาสังก็พอเราถามนะเราจกเสื้อถุงแล้วเราก็ไปวางเสื้อตาสัง
อืม
อันข้าวเหนียวหนึ่งนี่บ่จ้าครับ
กิโลละ
กิโลละ60แล้วอ่ะ
อ๋อ
ตอนนี้เพิ่นซื้อข้าวเปิดเฮาก็เลย12 บาทเนาะตอนนี้12 บาทกว่า
ตอนอยู่ขอนแก่นทรายก็ไปซื้อตลาดคำไฮอะจ้ะแต่ว่าอยู่หั้นโลละ40แต่มันก็หลายปีแล้ว
ปีนี้60คือเดียวแล้ว
อืม ไข่มดแดงแซ่บแซ่บพี่น้อง
กินกับมะระแฮ่งแซ่บเด้อตำ
ถ้ามักบ่เอาบ่
บ่ทรายบ่ได้กินไข่มดแดง
<laughs>
มะระนี้จะหกขมแห้งกว่าทุกมะระอยู่เด้ แต่มันก็มีความแซ่บอยู่แต่มันจะขมแห้ง
ขมกว่าหยังเกาะ ขมกว่ามะระเราบ่
แม่น มะระขี้นกเรามีขมแห้งกันแล้วเด้ แต่มันก็เอ็ดเธอส่วนกินข้าวแซ่บ
กินกับตำบักหุ่งตำซั่ว
มันมีความขมความนัวแล้วมันมากินข้าวหวานๆเข้าไปคักพี่น้องไอ้บัดนี้ ซ้อนสดเอาเราเป็นอะไรลูกเขา
ผม
มันมีมด
คำเขาเปเปๆน้อย
เราก็เริ่มกิน
เพราะว่าช้อนสดมันก็สิบ่คักส่ำคำเขาเดะครับเนาะ
มันบ่ได้เข้าพร้อมกัน
พี่น้องขออนุญาตสดกันเด้อ เพราะว่าก้อยแล้วผัดยายปางว่าลูกสาวกินไม่ได้ มันละพิษแม่ลูกอ่อน <laughs> หมายคักเลยแล้ว
มันซ้ายกินได้มันสิพอต่อ
น้องงัวก็ปิดเด้เนาะครับเนาะ
งัวผู้ใดออกลูกบ่ช่วงนี้
แกงผักบวบๆโอ๊ยแกงเห็ดก็หวานแซ่บคักขนาดเดะครับพี่น้อง
เอามาบวบออร์แกนิก
ความหอมของมะโบบนี่ มะโบบปลอมเฮาจะหอมกว่าทุกมะโบบเลยเด้
อืม
หน่วยกลมๆนะครับพี่น้องความยาวนี่มีเกิน10เซน แม่นใหญ่ไปเลยก็อยู่รอๆนี่แหละ
ครับ
มันละสีกลมๆจังหน่อยนึง แซ่บหอม อย่างอื่นก็หอมอยู่ครับแต่ว่าสำหรับพ่อน้อยว่ามะโบบปลอมคือจะหอมกว่าหมูซะเนาะ เป็นอะไรล่ะแซ่บบ่ลูก
แซ่บ <laughs>
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ มาครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แซ่บทุกอย่าง
นี่พี่น้องก้อยไข่มดแดงครับผม แซ่บๆครับ
ไข่ใหญ่มีทันใดลูกเพราะย่างอ้อมตลาดห้วยเพิง เราว่าได้อันห่อเดียวเขาเอาไปแล้วเราว่าเหลือแต่อันนี้ละอันนี้
โน่นไปตลาด
แบบนี้ก็แซ่บเด้
ก็เอาแม่วะ
ไปตลาด
บอก
ครับพ่อ
สากล
นำแล้วก็ว่าแซ่บไปอีกแบบเด้ครับ
เราว่ามีทันไข่ก็ได้ครับ